อยู่ีด่านนะสูงมากว้าวอด้านกว่าเล็นว้าวว้าวนี่นี่ Good morning Good morning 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 สะพานที่ข้ามระหว่างเกาะมักตันกับเกาะเซบูนะตอนอไปนะก็อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเด็กก็หลับกันหมดเลยนี่ค่ะพาไปกินข้าวก่อนข้าวเวอร์มากว้าวเวลคัมเวลคัมเวลคัม มันจะต้องเซ็นรายละเอียดก่อนเข้าน้ำตกนะคะเพราะว่าเขาจะให้ดูว่าแบบปลอดภัยดีไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นมาเขาจะไม่รับชอบเราต้องใส่อุปกรณ์ด้วยนะคะหมวกแล้วก็เสื้อชูชีพให้เรียบร้อยเย n โล o c ลพี e พ p l e ชาวฟิลิปปินส์ me อินสตรั t เตอร์ t ิ u c t o r f i l เขาบอกว่านี่เป็นอนสตรั t เตอร์ฮัลโหล Hello ลโอ้โหไ e เเฮโหขาจะมีบีฟก่อนไปเล่นน้ำนะคะเพราะว่าเขาก็จะบอกวิธีวิธีการว่าแบบจะต้องไปแล้วเจออะไรบ้าง วันที yeah. ่ว oh ันทีเส oh ี่ยวไม้เขี oh ่ยวไม้เย้เขียวไม้เย้เย้ไม่ดีใช่สีญี่ปุ่นไม่มีเกมโอเคขายไม่ออกกำมะตีไฟติงไฟติงสองหน น้องิงเสียวปัเสียวมาเหมือนตอนนี้หวาสแกร์ออยา n don't be scare o scare don't be scare don't be scare y y ย้ว้าวว้าว้าวว้าวอ้ my god ้ันนแล้วมันเสี่ยวนะเว้ยองิงเสียวอยู่นะเสี่ยวมาก จะอยากได้ส,ส okay. oh. ูงวันนี้สูงวันนี้ใช่ปะโอเคคุณนายคุณนายเหนื่อยกินแล้วนะยืดเหมือนกินแล้วนะว้าวนมุยเนี่มุยเน่มุ้ยอ้าวว้าวว้าว yes yes we're ready ready yeah. ready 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 เราเนี่ยถ้พพร้อมแล้วก็นอนมันนอนจนไม่ตื่นเต้นแล้วอะโอเค 在这播，在这播，在这播，在<对>这<对> อ้ thank you ด o มาเย้โอเคโอเคเจมิส๊ฟันนี่เจ๋งดีใช่ yes นี่ my channel friendali I will let you know later yes friendali yeah this is my s e c o h a n n e l friendali friendali like F R I E N D A L I เดี๋ยวเราจะเดินไปที่น้ำตกใช้เวลาประมาณ8นาทีในการเดินนะคะจะเลื่อนๆนนิดนึง よし Hey <laughs> Okay, Hey did. Wow, What's your left leg? I have. Ah, left leg here, right? <laughs> กว่ากระโดดตรงนี้มีประมาณอยู่20ด่านนะแล้วตอนนี้เพิ่งผ่านด่านแรกด่านแรกคือ4เมตรด่านต่อไปเขาบอกว่า10เมตร

ารเหมือนพาเด็กๆมาเข้าค้าเลยทุกคนก็เต็มตัวน่ารักมากต่อแถวรอสไลด์ลงนี่างน,นี้สิ่งเสียวเลยตอนแลกไม่กลัวอันนเตอ้นุ่จะมากันปลาลกไม่กลัวตอนเนี้ยกลัวแล้วดีดอ <c oughs> You can breath. You can breath, man. So, so high. So much. But very fun, right? Yeah, very fun. Yeah, yeah very fun. Really fun? Yes, very fun? Yeah, very fun. Yeah. Woo! <laughs> Woo! So scared. Woo! Wow. Really? Okay. มากคือทางมันจะเป็นแบบนี้จ้ะทางจะชันมากเคี่ยว้าวว้าวอันตรายอยู่นะจริงงงไปหมดว้าวจะสวยมากคุ้มมากมากในน้ำตกฟิลิปปินส์ว้าวกว่าเมืองไทยกะไปไปอย่างนี้เลยไล่ดาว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  าจะให้นอนนะคะแบบนี้เลยว้าวดั d o w n your head l like t h like this like this a h y a h like this like this s s สลวาวสวัดีค่ะสวัสดีค่ะไสดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ อะไรขึ้นบ้างอ่ะว้าวสวยมากโอ้ my god สนุกมากเซมิสไทร์ครัว y ้ a h คือไกดเขาอ้่มเนี่ยใช่ไม่ใช่หรอก is nothing there เขาแค่แกล้งเฉยๆว้าวมันชันมากเลยอ่ะแบบชันแล้วแบบแต่ว่ารองเท้าเขาเลิศมันไม่ลื่นเลยว้าลื่นนิดนึงยวก็จัดเอ้าไหนบอกไม่ลื่นอนสนามสวยเหนื่อยกันนั่งพักกันเหนื่อยมีอีกหลายด้านเลยพัดรังอีกแล้วว้าว ว้าเป็นด่านหันหลังอีกแล้วนะคะหัน <laughs> หลังไปแล้วอาไปด่านหันหลังว้าวสลิปสบายดีว้าวด่านหันหลังโอ้โหโอ้โหโอ้โหน่ากลัวอันตราย yes ยานยนต์ว้า เขาจับม้วนให้จับเหมือนแต่งงานเลยนะฮะผู้ชายจับเดินเอาาโอเคเอาเอาไฮไฮสวัสดีครับสวยมากผู้ชายจับมือเดินว้าวสลิปเลสิปเสปโอเควันเจอเ้าโอ้แม่เียวอยู่นะโอ้ไม่ก๊ด ก่าวอยู่วลาวเลยตรงนี้ก็จะเป็นโซนของขายนะฮะหรือว่าใครอยากกินอะไรก็สามารถแวะกินข้าวกินอะไรได้แต่ถ้าสมมติว่าไม่ใครมีใครอยากกินเนี่ยก็จะกระโดดเจ็ดเมตรข้างหน้าไอ้เจ้งวนันสงสารน้องอ่ะ้อ้น้อง เอาแล้วนะคะเด็กๆเริ่มกระโดดกันแล้วจ้านนนวู้ว้าวไดมาดิค่ะอ่าวไเราไราไ้นอนอนนอนใหญโอะเรจโอลลี่วู้เป็นฐานนอนใหญ่นะคะวู้ว้โยมากว้าวววตัอ เขาเมติ้สวยครับสวยตาแตกจริงเลยน้ำสวยมากมันหนุกมากครับทุกคนหนุ่มากต้องมาเนาะต้องมามาดูผู้ชายมาดูผู้ชายเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเต็มเลยผู้ชายกลุ่มเราหล่อสุดละใช่หล่อมากเพี่อน้องนี่ก็ไม่ก็เท่าไหร่เนี่ยน้องน่ารักเหร่าบ้าต้องค้ให้นอนอีกแล้วว้วว้ล่นหล่นหล่นใส่ใคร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  ว้าวสบายมากว้าวรดเกินว้าวว้าวว้าว้าวล้าวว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 ้าวเ้าวว้าเว้าววาวว้าวว้า้าเวอาปวาวันา้าวว้าวว้าวว้าาววาว่าวาวว้าว้าววาา ดอกงูอ้ว้ายงูเราใโดนได้ไงอ่ะแม่งูจริงนะเนี่ยว้ายงูว้ายตลกอันนี้คือเซเว่นอีเลเว่นของที่นี่นะ You wanna buy something ได้อย่าแพ้เลยจ้ะเขาเรียกล่าไก่นะฮะเขาล่าไก่เลยงงมากอย่างบ้านเราอ่ะ ชอบกลุ่มสุ่มไก่แต่ทีนี่คือลำมลามกเท้าแล้วมันจะเดินได้ไงวะก็นอนเอาสงสารชีคือตอนนี้แดดออกแล้วสวยมากสวยแล้วสวยแล้วน้ำใส่ล้วเนี่ยเชนวิตอร์เชนเชววิตอร์เชวเชว์เชนเชนกระโดดไหมกระโดดสุดท้าย This the last is jump Last jump Last jump Last jump โอเคครับ <Okay>. <you> อันนี้คือสูงที่สุดแบบสูงมากๆสูงแบบ12เมตรอะไปทิโอไปก่อนกลัวมากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอไปไปก่อนเลยโอเคไปทิงสวัสดีู้

โอเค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 เ e t s go ไปคือมาของนักเล่นญี่ปุ่นยาใบทั้งหอาใบทั้งทิอย์าใบยาใบยาใบยาใบบเน็ตยาใบ่อนเลยนะ o my god โอ my god ยาใบ Oh my god ยาใบ Oh my god สวยมากสวยเกินสวยมาก Very beautiful เ และนี่คือน้ำตกคาวาซานนะน้ำตกที่สวยที่สุดและด้านหลังคือน้ำตกคาวาซานนะฮะน้ำตกที่สวยที่สุดในเซบูใหญ่มากแล้วน้าใสสีฟ้าสวยมากสวยมากสวยจริงๆครั้งหนึ่งนะฮะถ้ามาเที่ยวเซบูเนี่ยต้องมาเที่ยวน้ตกคาวาซานนะเดี๋ยวเราจะพาไปว่ายน้ําต่อไปดูปลาเต่าทะเลดีกว่าเด็กก็สวัสดีค่ะเดี๋ยวขึ้นรถเหมือนเดิมนะคะเอาไปเด็กก็ Thank you, bye bye. Thank you, sir. So. Thank you, sir. Energy, woo! Woo! Energy, energy, no energy. Two hours, two hours. One more time. One more time? One more time. One more time. What is your name? gaga Kaka, okay, guys. Nina ha Kaka, lady, Kaka ima yeah I love Cebu Woo. are you ready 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 ready, yeah, ready. very nice view you okay? See hi. Hi. This is the video. <laughs> Say hi. hi. You okay? Hi. Are you okay, sir? Okay. <laughs> but it's so very cold. Yeah. yeah. Yeah, this is the video. Hello. <laughs> you enjoy? I yeah, enjoy very much. Okay. How are you? Hello. Enjoy. <laughs> but <laughs> well, where's well, your slippers? Yeah. The mark. The mark? <assumed S 1> <ค> <utral> สวยมากสวยจริงคนไทยสวยมากจร oh oh. ิงต้องมาโมโบเนาะโมอาโมอาโมอาโมบายโมอาโมอาโมอาโมบายใช่โมโมบายเสียค่าค่าแต่ห้าร้อยคือเต่ามันใกล้มากใกล้แบบจับจับได้แต่ห้ามจับแล้วเต่ามันไม่กัดตอนแรกคิดว่าโกอดเต่ากัดแล้วปลาเนาะปลามันมาจ้องใช่ไหมคือนี่หว่าว่ายน้ำอยู่แล้วปลามันมนตกใจนี่หว่าแล้วส่องกันต่อยปลาซาดินสวยมากซาดินแบบเป็นหมื่นตัวเลยแบบเล่ามันไม่หนังเลยใช่ Come on! Welcome to Tollywood โอ้ยยามาไห้ Very long ค่ะยา Very long ย yeah. าด้วยความ <c oughs> ที่เราไม่มีเวลานะครับ <c oughs> เพราะว่าจากโมโบไปที่โรงเรียนคิวคิวเนี่ยใช้เวลาวันสามชั่วโมงครึ่งเราก็เลยให้น้องๆเนี่ยสั่งแบบเทคเอาแล้วก็ไปกินบนรถนะครับเพราะเราต้องเดินทางอีกสามชั่วโมงตอนนี้ทุ่มหนึ่งน่าจะถึงแค่ยประมาณสี่ทุ่ม,มกลับโรงเรียนกัน Welcome back. Welcome back. Thank you. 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 e b a c k w e l c o m e back.